สวัสดีค่ะ นี่เป็นโปรเจกต์ของรายวิชา Computer Hardware System Design นะคะ ก็จะเป็นการสั่งควบคุมหลอด LED นะคะ ผ่าน แท็บเล็ตนะคะ Android ค่ะ โดยจะมีการสื่อสารผ่าน บลูทูธนะคะ ก็จะมีการหลักการทำงานอย่างนี้ดังนี้ค่ะ
ก็คืออันดับแรกนะครับ เราก็ทำการกด Reset Board
ก็จะมีการแสดงว่าพร้อมการทำงาน โดยหลอด LED จะกระพริบค่ะ
จากนั้นนะครับเราทำการเข้าแอปพลิเคชัน SL4A นะครับ ซึ่งเป็น สคริปต์สำหรับ รัน Python บน Android นะครับ ก็ เข้าสคริปต์ Android Python นะครับ ที่เราได้เขียนไว้ ตั้งชื่อว่า embedded นะครับ จากนั้นก็รันสคริปต์ครับ อันดับแรกนะครับก็จะมีการ ถามการอนุญาตการเปิดบลูทูธนะครับ เนื่องจากเรายังไม่ได้เปิดบลูทูธไว้ตอนแรกนะครับ ก็กด allow นะครับเพื่อทำการเปิด จากนั้นนะครับก็ทำการกดปุ่ม connect นะครับ เพื่อเชื่อมต่อไปยังบลูทูธโมดูลนะครับของบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ นี่นะครับก็ ไฟจากที่กระพริบก็จะกลายเป็นไฟค้างแบบนี้นะครับ แสดงถึงการเชื่อมต่อ บลูทูธเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นก็จะมีหน้าจอเพื่อทำการควบคุมหลอด LED นะครับ ว่าจะไปที่ตำแหน่ง คู่หรือว่าตำแหน่งคี่นะครับ อันนี้เราก็กดเป็นตำแหน่งคู่นะครับ นี่นะครับ สังเกตว่า LED ก็จะติด ที่ตำแหน่งเลขคู่นะครับ จากนั้นเราลองกดเลขคี่นะครับ นี่นะครับ หลอด LED ก็จะเปลี่ยน ไปอยู่ที่ตำแหน่งเลขคี่นะครับ นี่นะครับลองกด
อีกรอบหนึ่ง
ไปกลับ
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ